โอ้โหแก๊งเจ็ตสกีบกครับโอ้โห
อืม
ด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์บอกว่าไม่รู้ว่ามันจะมีความผิด
อ้าว
อืม
โดนปรับครับท่านผู้ชม
<laughs> โอ
โดนแล้ว
้
โดนซิ
อืม
เอ้ยมันเคยมีข่าวอยู่นะ
ใช่ไหม
จริง
แสดงว่าไม่ได้ดูข่าวกันใช่ไหม
อืม
เป็นไงถามว่าได้ความความเป็นจุดเด่นสายตาของชาวบ้านไหมตาแบบเนี้ย
เอาได้แน่นอนคุณได้แน่นอน
ถูกไหม
<laughs> ถ้าคุณหวังเรื่องนั้นคุณได้แน่นอน
คนมอง คนคนมองกันใหญ่เลยก็โอ้สี่คันเฮ้ยเจ็ตสกีมันมาเจ็ตสกีบกได้ยังไงเนี่ย
เท่เท่
เอ๊ะจริงๆแต่ผิดกฎหมายนะ
โอ้ย หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่กัน
เอออ้าวอ้าวอ้าวท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราลงพื้นที่ไปที่ร้านแต่งรถแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีครับซึ่งเป็นเจ้าของเจ็ตสกีบกนะครับทั้งสี่
ผมแค่ถอด สีของมอเตอร์ไซค์
เขาบอกว่าพี่เอาจริงๆแล้วนะโครงมันน่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ผมซื้อมือสองมาสี่คันซื้อถูกต้องมีทะเบียนนะ
มาครอบเนี่ยผมให้ดูก่อนที่อยู่ปกติครับ
มีเล่มครอบครองแ
อ่า
วันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเบื่อการเป็นเรือแล้ว
ต่เฟรมเนี่ยผมดัดแปลงหน่อยเอาเฟรมเจ็ตสกีมาครอบเอาไว้
เป็นมอเตอร์ไซค์ได้ปกติ
มันก็เลยขับขี่ได้นะซิ่งได้อะไรแบบเนี้ยเป็นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียกระฉูดท่านผู้ชมฮะ
อย่างอย่างที่เป็นข่าว
เออ
เป็นความชอบส่วนตัวโดยที่ผมก็ใสซื่อบริสุทธิ์ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎหมาย
เออ
เอาไปที่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นตำรวจมาถึงร้านเลยนะบอกว่าคุณใช่ไหมที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มันต้อง
ผิดกฎหมายนะ
เดี๋ยวให้ไปก่อน
เออ
คุณพี่ท่านนี้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านออกมาขอโทษสังคมแล้วครับ
ครับ
ความสร้างสรรค์ให้เต็มร้อย แต่คิดน้อยไปหน่อย
คิดเดียวไปนิดนึงอ่าลองฟังกันดูครับ
คือคือรถเนี่ยเป็นรถที่ผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับก็จริงๆแล้วอะข้างในนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วไปนะครับก็คือ ผมแค่ถอด ถอดชุดสีของมอเตอร์ไซค์ออกครับแล้วก็ เอาเอาของเรือของเรือมาครอบเนี่ยครับผมให้ดูก่อน นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ปกติเนี่ยเรียกคัสซีอยู่ปกติครับ ครับวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเบื่อการเป็นเรือแล้วก็กลับมาเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ปกติครับด้วยด้วยแบบว่าตัวเองชอบแบบถ่ายคลิปด้วยอะไรอยู่แล้วเราก็ถ่ายแล้วเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากเราคิดแบบ ไปลงแบบเท่ๆสวยๆอะไรประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบว่าบางครั้งผมก็รู้เท่าไม่ถึงการ ว่ามันจะผิด
ยกโทษให้ยกโทษให้แต่เสียค่าปรับนะ
ใช่ใช่ แต่สร้างสรรค์ดีเก่ง
สร้างสาร
ค่ะ
ด้านข้างสกรีนนะน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ไปแปะว่าวัยรุ่นไทย
อืม
ก็โดนปรับไปครับตามข้อกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะครับไอ้ดัดแปลงสภาพรถเนี่ยค่าปรับ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นสี่คันนี้โดนไปเท่าไหร่นะ
ครับ สี่พัน บาทถ้วน
เรียบร้อยครับ
อ่าดีที่ปรามกันไว้ไม่งั้นรอบหน้าพ่อล่อเรือยอชต์แน่เลยฮะ
อืม เออจะนั่นน่ะสิ
ผมแค่ถอด ถอดชุดสีของมอเตอร์ไซค์ออกครับแล้วก็ เอาเอาของเรือของเรือมาครอบเนี่ยครับผมให้ดูก่อนอยู่ปกติครับ ครับวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเบื่อการเป็นเรือแล้วก็กลับมาเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ปกติครับครับผม ขัดกับผมหรือเปล่าครับครับผม พอดีพอดี อย่างอย่างที่เป็นข่าวครับพอดีบ้านผมอยู่ในมหาลัยมอลัง ก็ เอาไปที่ไหนดีครับพี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง เดี๋ยวให้ไปก่อน
อืม แล้วก็บอก